ก็เหมือนครอบครัวเดียวกันค่ะไม่เหมือนในการแข่งขันเลยค่ะ
ครับ
พวกเราก็ช่วยกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นแบบทุกคน ทุกคนอ่อนแอหรือว่าทุกคนแบบท้อแท้เรื่องแบบอะไรต่างๆทุกคนก็จะช่วยบอกคุณครูก็จะให้กำลังใจพวกเราเสมอค่ะ ค่ะก็ขอบคุณมาก
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม นะยังไงเราก็ต้องรักกันนะครับ แล้วก็ทำให้เต็มที่ฝากต้อยครับ
เชิญครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณครูเหมือนกันนะคะคุณครู voice คุณครู dance แล้วก็คุณครู acting มากๆค่ะ คือว่าแนนก็เป็นคนที่ไม่ได้เก่ง มากแต่ว่า คือขอบคุณจริงๆที่คุณครูพยายามช่วยให้ คือว่าอะไรมาคือก็ หนูก็ขอบคุณค่ะ หนูรู้ว่าทุกคำพูดของคุณครูเนี่ย จะช่วยทำให้หนูพัฒนาขึ้นค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูพวกเราทั้ง ทั้งหมดที่แบบซ้อมกันมาคือหนูก็รู้ว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจจริงๆพยายามจริงๆ skill อาจจะไม่ทักษะอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าหนูเห็นว่าทุกคนพยายามจริงๆค่ะ ก็ ขอบคุณมากค่ะ ไม่ว่าใครจะได้ออกไปหนูก็ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงมีความมีความสุขและมากๆกับการได้อยู่บ้านหลังนี้ค่ะ
คิดว่าวันนี้ทีมเราจะมีโอกาสชนะสักแค่ไหนครับ
หนู พวกเราในทีมคุยกันแล้วคือเรื่องแพ้ชนะเนี่ยมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วค่ะ คือเหมือนกับว่าพวกเราทำเต็มที่คือทุกคนพอไปนั่งถามว่าเต็มที่หรือยังมีความสุขหรือยังทุกคนมีความสุขแล้วเต็มที่แล้ว ตรงนั้นหนูว่าทุกคนพอแล้วค่ะมีความรักพอแล้ว ค่ะ
ครับแล้วว่าทุกคนคือนักล่าฝันในรุ่นนี้
ใช่ครับ
กันหมดนะครับ
ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับทีมเราครับ